กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีเรื่องราวของแก๊งสามสาวญี่ปุ่นเจนุนโบเรื่องราวความโดดเดี่ยวของเบลลี่แล้วก็แมตช์ชิงแชมป์โลกใน Cash in Paris ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย ซี เอ็ม พัง ซี เอ็ม พังบอกว่ามันเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะที่มีชีวิตอยู่ในคืนวันจันทร์ที่ควิเบกซิตี้ พอคิดถึงเรื่องที่ผมจะเป็นแชมป์โลกอยู่ตอนนี้มีเข็มขัดอยู่รอบเอวเป็นตัวแทนของบริษัทและแฟนๆอย่างพวกคุณแต่ตอนนี้ผมกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันทำให้ผมโกรธขึ้นมาทันทีเพราะผมมีปัญหากับเซธโรลินไอคนที่บอกว่าตัวเองเป็นนักมองการไกลแต่ดันมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็น ซี เอ็ม พังแต่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ใน Summer Slam พวกคุณได้ดูใช่ไหมผมขึ้นไปถึงยอดเขาเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีผมได้เป็นแชมป์ในบริษัทนี้และผมซาบซึ้งกับเสียงเชียร์เสียงตะโกนแต่ผมรู้สึกว่าผมอาจทำให้ทุกคนผิดหวังเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแชมป์ผมขอโทษแต่บอกตามตรงเลยว่าผมเคยจริงจังและหมกมุ่นกับการเป็นแชมป์มาก่อนหลังจากที่ได้เข็มขัดมาจริงๆได้มองมาในมือและมองเห็นอารมณ์บนใบหน้าของพวกคุณทุกคนมันยิ่งทำให้ผมบ้าคลั่งที่จะเอามันกลับมาพูดตรงๆผมไม่ได้เกลียดวิธีนี้หรอกผมเองก็เคยใช้สิทธิ์ Money in the Bank เหมือนกันแต่โถ่เอ้ยผมเกลียดเซธโรลินชิบหายมันพยายามเดินตามรอยผมแกล้งทำเป็นบาดเจ็บเพื่อให้ทุกคนตายใจแล้วค่อยใช้โอกาสชิงเข็มขัดฉันสัญญากับแกเลยนะเซธว่าฉันจะเอาแชมป์กลับคืนมาและตอนที่ฉันได้ตัวแกแกจะไม่ต้องแกล้งเจ็บอีกต่อไปเพราะฉันจะหักขาแกจริงๆ แอล เอ Knight เปิดตัวออกมานะครับ แอล เอ Knight บอกว่า ให้ฉันพูดหน่อย Summer Slam เพื่อนเอ๋ยพูดตรงๆทุกคนรู้ทั้งโลกรู้ว่านายโดนปล้นชัยชนะนายเอาชนะกุนเทอร์ได้นายคว้าแชมป์โลกมาอีกครั้งนายสมควรได้รับการ rematch อย่างไม่ต้องสงสัยแต่สัปดาห์ก่อนฉันกำลังสู้กับเซธโรลินและนายก็อดใจไม่ไหวที่จะต้องเข้าไปอัดมันจนฉันโดน ดี คิว แพ้แมตช์ชิงแชมป์โลกของฉันหายปลิวไปเลยฉันเข้าใจนะแต่มันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยวะฉันไม่ได้อยากมีปัญหากับนายแต่ถ้าจากเซธโรลินก็ทำหลังจากที่ระฆังจบสิวะจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับแมตช์ของฉันเพราะงั้นนายจะได้ rematch ของนายหลังจากที่ฉันได้โอกาสของฉันก่อน ซี เอ็ม พังบอกว่าโอเคฉันเข้าใจมุมมองของนายแต่คำที่นายควรพูดก็คือขอบคุณมากนะพังที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซธโรลินเนี่ยทำลายอาชีพของนายตอนนั้นเซธโรลินกำลังจะกระทืบหัวนายลงไปในซีเมนต์นายคิดเหรอว่านายจะได้เป็นแชมป์ไม่หรอกนายต้องขอบคุณฉันที่ช่วยชีวิตและอาชีพของนายเอาไว้และฉันเนี่ยเป็นอดีตแชมป์โลกซึ่งนายไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นคนที่ควรได้รับโอกาสอันดับหนึ่งคือฉันนายไปต่อแถวโน่น แอล เอ Knight บอกว่า ถ้านายคิดว่าทำถูกแล้วก็โอเค แต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดไม่ใช่คำขอบคุณ นายได้กลายเป็นแชมป์โลกหลังจากผ่านมา สิบสอง ปี มันก็สมควรแล้วที่นายจะได้กลับมาอีกครั้ง แต่ฉันยังไม่เคยเป็นเลย เพราะงั้นเนี่ยฉันสมควรมากกว่า และนายพูดว่ามันมีหลายระดับใช่ไหม ใช่ มันมีหลายระดับ และแม้ว่านายจะเป็น the best in the world แต่นายก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฉัน เพื่อไม่ให้เรามีปัญหากัน ฉันจะทำให้นายสองอย่าง อย่างแรก ฉันจะลืมเรื่องเมื่อสัปดาห์ก่อนไป ตราบใดที่นายไม่ทำมันอีก เราจะไม่ทะเลาะกัน และอย่างที่สอง ฉันจะชนะเซธ โรลลิน และกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ หลังจากนั้นฉันจะป้องกันแชมป์กับนายเป็นคนแรก ซี เอ็ม พังบอกว่าได้เพื่อไม่ให้มีปัญหากัน เพราะฉันไม่อยากมีปัญหากับ แอล เอ Knight ฉันอยากมีปัญหากับเซธ โรลลิน นายมีปัญหากับเซธ โรลลิน และฉันคือ the best in the world พอเฮแมนเปิดตัวออกมานะครับ พอเฮแมนบอกว่า แอล เอ Knight ฟังฉันนะ อย่าไปคิดทำบุญคุณกับ ซี เอ็ม พังเด็ดขาด ถ้านายเริ่มแลกบุญคุณกับชายคนนี้ มันจะทำลายทุกอย่างในชีวิตของนาย มันจะทำลายความเคารพในตัวของนาย มันจะทำลายตำแหน่งของนายใน wwe มันจะพรากเอาครึ่งหนึ่งของอาชีพของนายไป มันจะพรากเอาหลายปีในชีวิตของนายไป และมันจะพราก Tribal Chief ไปจากนายด้วย ซี เอ็ม พังบอกว่าพอแล้วพอแล้วไอ้พวกขี้แย จะนั่งร้องไห้ทั้งคืนหรือไง คืนนี้เนี่ยน่าจะมีคนโดนต่อยปาก พอเฮแมนบอกว่า งั้นก็ดี คืนนี้ ซี เอ็ม พังและ แอล เอ Knight เจอกับ The Future of WrestleMania Bron Breakker และหัวขโมยแห่งชนเผ่า Big Bronson Reed ตัดภาพมาที่ Judgment Day นะครับ คอนดอมเนี่ยพาเอลกันเดอเมริกาโนเข้ามาในฉาก ฟินบาเลอร์บอกว่า เฮ้ย ขอคุยด้วยหน่อย ทำไมนายถึงพาหมอนั่นมาที่นี่ ดอมบอกว่า ฉันพยายามเป็นเพื่อนมัน เพราะฉันอยากให้มันช่วยตอนชิงแชมป์ Triple A พวกเราจะได้แชมป์เพิ่มใน Judgment Day ไง ฟินบาเลอร์บอกว่า เออ เข้าท่าแฮะ ทำได้ดีเลย ส่วนพวกเธอ ร็อกเซนกับราคิล พวกเธอไม่ต้องสนใจคำพูดจากอินเทอร์เน็ตนะ เพราะพวกเธอเนี่ยควรจะโฟกัสกับการเอาแชมป์กลับมามากกว่า ไปคุยกับเพียสซะ เราจะได้ชิงแชมป์อีกรอบหนึ่ง ตัดภาพมาคู่แรกครับ ดากอนลี เอ เจ สไตล์ เจอกับโดมินิก มิสเตริโอ และอัลการเดอเมริกาโน ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ ด้วยการที่นักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างมีฝีมือ การเคลื่อนไหวต่างๆ มันเลยอยู่ในจังหวะที่ดีและน่าตื่นเต้น โดยเฉพาะเอลการเดที่ลดหุ่นมาใหม่ การเคลื่อนไหวเนี่ยก็เลยรวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือการปล้ำเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับลูวิกไคเซอร์เหลือเกิน แหม่ มันคุ้นๆ คอมโบต่างๆที่เกิดขึ้นในแมตช์นะฮะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าสนใจ การเล่าเรื่องไล่ไปถึงตอนจบก็ถือว่าทำได้ดีตอนจบนะครับ คอนดอมเนี่ยใส่แผ่นเหล็กเอาหัวโขก เอ เจ ก่อนที่เอลการเดอเมริกาโนจะมารวบกดเอาชนะไป ตัดภาพมาที่เซมิเซนเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ เซมิเซนบอกว่าเพียสฉันอยากชิงแชมป์โลกใน Clash in Paris ฉันรู้ว่ามีหลายคนอยากจะชิง แต่ฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้ว ฉันอยากจะได้โอกาสนั่น อดัมเพียสบอกว่าฉันไม่สัญญานะ แต่ฉันจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เชมัสเข้ามาในฉากนะครับ เชมัสบอกว่าเพียสฉันอยากกระทืบรูเซฟอีกรอบหนึ่ง เซมิเซนบอกว่าเฮ้เชมัสฉันรู้ว่านายมีเรื่องกับรูเซฟ แต่แมตช์คืนนี้เนี่ยสำคัญกับฉันมาก ในฐานะของเพื่อน ฉันอยากขอให้นายเนี่ยไม่เข้ามายุ่งในแมตช์นี้โอเคไหม เชมัสบอกว่าได้ แต่หลังจากนั้นหมอนั่นเนี่ยเป็นของฉัน แต่ภาพมาที่อีโอสกายเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับอีโอบอกว่าฉันจะไม่ได้ชิงแชมป์ได้ยังไงนายสัญญากับฉันและประกาศแมตช์ไปแล้วอดัมเพียสบอกว่าผมรู้ผมรู้แต่เนโอมิเนี่ยปล้ำไม่ได้ในคืนนี้แพทย์ไม่อนุญาตคุณจะได้ชิงแชมป์แน่นอนแต่แค่ไม่ใช่คืนนี้ถ้าพอเมื่อไหร่แล้วผมจะบอกคุณให้เร็วที่สุด Judgment Day เข้ามาในฉากนะครับ Judgment Day บอกว่าว้าวน่าสงสารนะแต่ฉันว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เธอจะไม่ได้ชิงแชมป์ในคืนนี้เพราะเธอจะได้ไม่ต้องแพ้อีกรอบไงแต่ก็เถอะพวกเราเนี่ยควรได้โอกาสในการชิงแชมป์ของพวกเรามากกว่า อีโอสกายบอกว่ายังไงวันนี้เนี่ยฉันก็พร้อมปล้ำอยู่แล้วเพราะงั้นฉันว่าฉันน่าจะสู้กับร็อกเซนดีไหมอดัมเพียสบอกว่าโอ้นี่เป็นไอเดียที่ดีเลยงั้นนี่ถือว่าเป็นทางการ แต่ภาพมาคู่สองครับเซมิเซนเจอกับรูเซฟตัวแมตช์โอเคเลยนะครับด้วยสไตล์การต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยมันทำให้การเล่าเรื่องความใจสู้ของเซมิเซนเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะครับตัวแมตช์เนี่ยเน้นไปที่ความหวังของเซมิเซนเป็นหลักครับซึ่งมันเล่าเรื่องได้โอเคตัวแมตช์อาจจะไม่ได้เร็วมากครับแต่พอเป็นช่วงของเซมิเซนก็มีอะไรให้ดูอยู่บ้างก็ถือว่าไม่แย่จนเกินไปตอนจบนะครับ เอ็ม เอฟ ที เนี่ยเข้ามาเล่นงานเซมิเซนหลังจบแมตช์ครับเชมัสเข้ามาเล่นงานรูเซฟ ตัดภาพมาที่นิวเดย์นะครับเข้ามาหาอดัมเพียสนิวเดย์บอกว่าเฮ้ยเพนต้าเนี่ยมันต้องหยุดได้แล้วมันขโมยหมวกของฉันไปในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะเว้ยมันควรจะถูกแบนและถูกปรับด้วยซ้ำอดัมเพียสบอกว่าถ้าพวกนายมีปัญหาที่เพนต้าขโมยจาดลอนโง่ๆนั่นสัปดาห์หน้านายไปเจอกับเพนต้าบนเวทีเลยแล้วเลิกเสนอหน้ามาหาฉันได้แล้วฉันยุ่งอยู่ ตัดภาพมาที่การ promo ของบอสันรีดนะครับบอสันรีดบอกว่าฉันโด่งดังขึ้นมาเพราะฉันเล่นงานเซโรลินฉันเล่นงานเขาหนักจนฉันได้รับความเคารพจากเขาเขาเนี่ยชวนฉันเข้า The Vision แต่โรมันเลนฉันไม่ได้ต้องการความเคารพจากแกฉันเห็นคนพูดว่าฉันทำลายสวนของแกฉันบูลลี่แกเหมือนเด็กๆไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่ถึงสองครั้งถ้าแกจะลองดีกับฉันเป็นครั้งที่สามฉันจะเพิ่มคอลเลกชันของฉันจนกว่าแกจะบูชาฉันในฐานะของหัวขโมยของชนเผ่า ตัดภาพมาที่คาบุกิวอริเออร์เข้ามาหาโยสกายนะครับคาบุกิวอริเออร์บอกว่าไงตัวเองวันนี้เนี่ยมีแมตช์ใช่ไหมฉันว่าฉันจะออกไปด้วยเพื่อช่วยเธอแทนเลียริปลีย์นะ โยสกายบอกว่าเป็นความคิดที่ดีเลยแต่ฉันเอาชนะล็อกเซนมาก่อนเพราะงั้นฉันจะเอาชนะเยนนั้นได้อีกขอบใจนะแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการเองได้ ตัดภาพมาคู่สามครับเยโอสกายเจอกับร็อกเซนเปเรสตัวแมตช์โอเคนะครับเราค่อนข้างชอบที่ช่วงแรกเนี่ยมันมีการโชว์เทคนิคพื้นฐานพอสมควรก่อนที่จะมาโชว์ของในช่วงท้ายมาเลยทำให้ช่วงท้ายของตัวแมตช์เนี่ยมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นในท่าต่างๆจังหวะของทั้งสองคนครับก็ถือว่ามีความเร็วที่ดีและน่าสนใจถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาสนุกใช้ได้ตอนจบคาบุกิวอริเออร์เนี่ยออกมาช่วยนะครับแต่ว่าพลาดก็เลยทำให้โยสกายเนี่ยโดนรวบกดแพ้ไป ตัดภาพมาที่เจอูโซนะครับถูกถามว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เดอะวิชั่นเนี่ยทำกับโรมันเลนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจอูโซบอกว่าการไม่ได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันทำให้ฉันเจ็บปวดฉันต้องไปจัดการธุระเรื่องของครอบครัวนั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่อยู่ใน Raw เมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่จะทวงแค้นแล้วระวังตัวเอาไว้นะเซโรลินฉันยังจับตามองนายและแชมป์โลกเฮฟวีเวทอยู่เพราะฉันยังไม่ได้ rematch อย่างที่ฉันควรจะได้ แอล เอ Knight เข้ามาในฉากนะครับ แอล เอ Knight บอกว่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องการเตือนคนอื่นแล้ว ฉันว่าน่าสนใจดีนะ ที่นายจะได้ออกจากเงาของโรมัน แต่กลับไม่มาช่วยโรมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันไม่คิดว่านายเป็นคนแย่อะไรแบบนั้น แต่ฉันเคารพที่นายเนี่ยอยากมีโอกาสชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวท ประเด็นก็คือแถวการชิงแชมป์ของนายเนี่ยมันจะเริ่มหลัง แอล เอ Knight เจอุโซบอกว่าไม่ว่าแถวนี้แถวไหนฉันจะส่งนายไปอยู่ท้ายแถวเอง และขอต้อนรับสู่ Monday Night Raw นะ ยีด ตัดภาพมาที่แก๊งเจนนุ่นโบนะครับอสุกะที่บอกว่าพยายามจะช่วยเนี่ยแต่อิโอสกายไม่เชื่อนะฮะทั้งสองคนก็เลยมีปากเสียงกัน ก่อนที่อสุกะจะผลักอิโอสกายแล้วก็เดินหนีไปนะครับ ตัดภาพมาคู่สี่ครับชิงแชมป์ Women Intercontinental Maxi Dupri เจอกับ Becky Lynch ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ครับทุกคนคือมันก็เป็นไปตามคาดนะแล้วก็มันเป็นไปตามเนื้อเรื่องที่มันควรจะเป็นเบกกี้ลินช์นะครับเล่นงานแม็กซี่เป็นหลักก่อนที่จะมีช่วงที่ให้แม็กซี่เนี่ยได้เรียกเสียงเชียร์นิดหน่อยก่อนที่จะจบแมตช์ไปตอนจบเบกกี้ลินช์ใส่ Disarm Her เอาชนะไปได้นะครับหลังจบแมตช์เบกกี้ลินช์เล่นงานนาทาเลีย ตัดภาพมาที่ The Vision นะครับเซโรลินบอกว่าเอาล่ะเด็กๆนี่จะเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมของพวกเราเราอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแล้วเว้ย วันนี้เนี่ยพวกเราต้องมาที่เมืองบ้านนอกนี่เพราะต้องจัดการกับ ซี เอ็ม พังแต่ ซี เอ็ม พังดันมีปัญหากับ แอล เอ Knight แทนซะงั้นและตอนนี้ทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็กำลังจะมีปัญหากับบรอนบรอนนั่นหมายความว่าฉันไม่มีปัญหาอะไรที่นี่อีกแล้วและฉันจะไปจากเมืองนี้เด็กๆไปเพิ่มผู้เคราะห์ร้ายมาเจอกันสัปดาห์หน้านะนักพยากรณ์ ตัดภาพมาที่เบลลี่ promo นะครับเบลลี่บอกว่า ฉันไม่แน่ใจเลยว่าจะเริ่มต้นยังไงดี แต่พูดตรงๆนะตอนนี้ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ฉันทำสิ่งนี้มาเกือบสิบสามปีแล้วและไม่เคยรู้สึกแบบที่รู้สึกตอนนี้มาก่อน ในแง่หนึ่งฉันอยากได้มากกว่านี้แต่กลับรู้สึกน้อยลงฉันอยากได้มากขึ้นแต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลยฉันคิดว่ามันเป็นความผิดของฉัน ตลอดสายอาชีพของฉัน The Role Model มันมีความหมายตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเรียกตัวเองแบบนั้นด้วยซ้ำและคนอื่นก็ปฏิบัติกับฉันแบบนั้นก่อนที่ฉันจะเห็นตัวเองด้วยซ้ำแล้วฉันก็เริ่มตระหนักได้ว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างฉันสามารถเป็นกำลังสำคัญของดิวิชั่นนี้ได้ด้วยการเป็นคนที่ใครๆเข้ามาหาเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยมองขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่ในห้องแต่งตัวหรือฝั่งตรงข้ามของรั้วกั้น แต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่อยู่กับตัวเองเพียงลำพังและฉันรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาถึงจุดนี้กลับไม่พาฉันไปถึงไหนเลยฉันนั่งอยู่ตรงนี้โดยไม่มีอะไรให้คุณเห็นไม่มีแชมป์ไม่มีชัยชนะตลอดปีที่ผ่านมาฉันจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันภูมิใจในตัวเองคือเมื่อไหร่และมันเป็นความผิดของฉันเองใช่มันเป็นความผิดของฉันเอง <laughs> ตัดภาพมาที่ไลล่าวาคิเลียถูกถามเรื่องเบลลี่นะครับไลล่าบอกว่าฉันหวังว่าเบลลี่จะโอเคฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเธอโดดเดี่ยวขนาดนั้นเบลลี่ไม่ยอมติดต่อฉันเลยฉันก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพูดเธอเป็นเหตุผลให้ฉันชิงแชมป์อีกไม่ได้ฉันเลยอยากให้พวกเราเนี่ยแยกย้ายกันไปก็แค่นั้นเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ตัดภาพมาที่เลียริบลี่เข้ามาหาอิโอสกายนะครับเลียริบลี่บอกว่า เสียใจด้วยนะอิโอฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะได้สู้กับเนโอมิจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ควรแพ้ร็อกเซนด้วยซ้ำฉันรู้ว่าพวกนั้นเป็นเพื่อนเธอแต่เธอควรจะระวังไว้อิโอสกายบอกว่าพวกนั้นเป็นเพื่อนฉันเธอจะรู้อะไรอยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้ไว้ แต่ภาพมาคู่ ห้า ครับ แอล เอ Knight ซี เอ็ม Punk เจอกับบอนเบรเกอร์แล้วก็บรอนสันรีด ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือ สอง บอลเนี่ยลุมกระทืบไปยาวๆเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีท่าทุ่มอะไรมากมายด้วยนะ ซี เอ็ม Punk กับ แอล เอ Knight เนี่ยผลัดกันเข้ามาโดนกระทืบนะครับ ได้สวนกลับบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก แมตช์เนี่ยมันเทไปฝ่ายเดียวยาวๆนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะดูง่วงไปหน่อย ตอนจบเซธโรลินเข้ามากระทืบ ซี เอ็ม Punk และ แอล เอ Knight นะครับ หลังจบแมตช์เจอูโซเปิดตัวออกมาช่วย หลังจบความวุ่นวายครับอดัมเพียสก็เปิดตัวออกมา อดัมเพียสบอกว่าเซตเซตเซตมันง่ายมากที่จะออกมาโมโหนายนะ นายเอาแต่หลอกลวงโกหกทุกคนว่านายเจ็บ แต่ฉันจะไม่เอาเรื่องนั้นมาพูด เพราะฉันเห็นเรื่องนี้เป็นโอกาส โอกาสสำหรับฉันและนาย เซตฉันอยากให้นายฟังให้ดี เพราะโอกาสนี้มันเกี่ยวกับแชมป์ของนายด้วย นายจะได้โอกาสในการป้องกันแชมป์โลกของนายกับเจอูโซ แอล เอ Knight แล้วก็ ซี เอ็ม Punk หลังประกาศจบนะ ซี เอ็ม Punk กับ แอล เอ Knight เนี่ยต่อยกันเองก่อนที่ The Vision จะขึ้นมาลุมกระทืบทั้ง สาม คนกองไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับคอนดอมและเอลกันเดอเมริกาโนร่วมมือกันก่อนที่จะชิงแชมป์ Triple A เหตุการณ์ที่ สอง ครับ เอ็ม เอฟ ที เข้ามาเล่นงานเซมิเซนเหตุการณ์ที่ สาม เชมัสเข้ามาเล่นงานลูเซฟเหตุการณ์ที่ สี่ ครับแก๊งเจนนุ่นโบทะเลาะกัน เหตุการณ์ที่ ห้า เบลลี่มีแววจะเปลี่ยน character เหตุการณ์ที่ หก เซโรลินจะป้องกันแชมป์กับเจอูโซ แอล เอ Knight แล้วก็ ซี เอ็ม Punk ใน Cash in Paris นะครับสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกดากอนลี เอ เจ Styles เจอกับโดมินิกมิสเซโอ เอลกันเดอเมริกาโนโดมินิกมิสเซโอกับเอลกันเดเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง นะครับเซมิเซนเจอกับรูเซฟเซมิเซนเนี่ยชนะฟาวคู่ที่ สาม ครับอิโอสกายเจอกับร็อกเซนเปเรสร็อกเซนเปเรสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ ชิงแชมป์ Women Intercontinental แม็กซี่ดูปีเจอกับเบกกี้ลินช์เบกกี้ลินช์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ ห้า แอล เอ Knight ซี เอ็ม Punk เจอกับบอนเบรเกอร์แล้วก็บอนสันรีด แอล เอ Knight กับ ซี เอ็ม Punk ชนะฟาวนะครับ ในด้านของแมตช์วันนี้ครับมีหลาย ๆ แมตช์ที่ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ อย่างแมตช์ของ เอ เจ กับ อี โอ เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวแมตช์มันมีความเร็วที่ดี มีการเล่าเรื่องที่ดี คอนดอมที่เอาหน้ากากมาใส่เล่นตั้งแต่กลางแมตช์เนี่ยก็เป็นการใช้ trick โกงในช่วงท้าย ก็ถือว่าเล่าเรื่องได้ดีนะครับ ส่วนในด้านของ อี โอ สกายที่เริ่มแมตช์ด้วยเทคนิคพื้นฐาน และจบด้วยความตื่นเต้นในช่วงท้ายเนี่ยมันก็น่าสนใจ แม้จะเป็นแมตช์เนื้อเรื่องครับ แต่ก็มีความสนุกที่ค่อนข้างใช้ได้ ส่วนคู่ที่น่าเสียดายนะครับก็คงเป็นคู่เอกนี่แหละที่มันค่อนข้างเฉื่อยมากๆทุกคน ตัวแมตช์มีความตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เหมือนกับว่าบอนเบเกอร์เนี่ยมันยังไม่ได้ปล่อยของอย่างเต็มที่อ่ะเพื่อต้องให้ทั้งสองคนเนี่ยดูแข็งแกร่งพอสมควรในด้านของ ซี เอ็ม Punk กับ แอล เอ Knight นะครับก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันออกมาดูไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ แถมยังจบด้วยการแพ้ฟาวตามระเบียบนะก็ถือว่าเป็นมุกที่ติดต่อกันมา สาม โชว์แล้วนะทุกคน รอสัปดาห์ที่แล้ว smackdown แล้วก็รอสัปดาห์นี้นะฮะ ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะ ดี คิว กันไปอีกนานแค่ไหนนะฮะ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับ คอนดอมกับเอลกานเดอเมริกาโนที่ร่วมมือกัน เอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจในด้านของ Triple A นั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการชิงแชมป์นะครับ ก็คือไวกิงโก้นะครับ เจอกับเอลกานเดอเมริกาโนเจอกับโดมินิกมิซิโอแล้วก็เจอกับดากอนลีเป็นการชิงแชมป์เมกา Triple A ก็คือเหมือนกับแชมป์โลกของค่าย Triple A นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเอามาโปรโมทใน wwe เล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อดึงให้คนเนี่ยไปดู Triple A มากขึ้น อย่างที่ผมเห็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือเอ่อศึกของ Triple A ครั้งนี้นะครับ มันขายตั๋วโซเอาไปแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับการเข้ามาของ wwe ด้วยหรือเปล่านะฮะ หรือว่า Triple A เนี่ยสามารถดึงผู้คนได้มากมายอยู่แล้ว ก็ต้องรอดูกันไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนในด้านของ เอ็ม เอฟ ที ครับที่เข้ามาเล่นงานเซมิเซน อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างงงนิดนึงว่าแบบทำไมมันถึงข้ามค่ายมาอีกแล้ววะ คือเข้าใจว่าเซมิเซนอ่ะมันไปที่ smackdown ก่อน แล้วก็เอาชนะโซโลสโความาได้นะครับ แต่ว่ามันก็คือเซอร์ไพรส์บ้านเกิดอะนึกออกไหมทุกคน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันตามมาตีที่ Raw แล้วรู้สึกว่าแบบมันจะตีข้ามค่ายกันอีกแล้วเหรอวะ คือแบบโอเคใน Raw เนี่ยมันก็ยังอยู่ในควีเบกก็คือบ้านเกิดของเซมิเซนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เรื่องของโซโลหรือ เอ็ม เอฟ ที ที่จะเข้ามาเล่นงานเซมิเซนอะไรแบบนั้นนะครับ คือเราคิดว่า ถ้ามันมาแนวนี้เนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นการเอาเซมิเซนเนี่ยเข้ามาขัดช่วงเฉยๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเจคอบฟาทูกับจิมมี่อูโซก็น่าจะกลับมาช่วยอะไรแบบนั้น แล้วก็อาจจะแบบยกพวกตีกันนิดๆหน่อยๆนะเพราะเราคิดว่าเรื่องของเจคอบฟาทูเนี่ยมันยังไม่จบดีทุกคน หลังจากซัมเมอร์สแลมเนี่ยก็กระทืบแก๊งไอ้ เอ็ม เอฟ ที นี้สเละเทะ แต่ว่าพอจบศึกก็หายไปเฉยๆนะครับ เรามองว่ามันคงอยู่ในช่วงเวลารอการกลับมาเปิดศึกกันต่อไปนั่นแหละ ส่วนในด้านของแก๊งเจนุนโบครับสามสาวญี่ปุ่นของเรา คือผมเห็นการพยายามบิวเรื่องเพื่อนเนี่ยมาสักพักแล้วนะครับ นับตั้งแต่โยสกายกับเรียริบลี่เริ่มสนิทกันอาสุกะก็เริ่มแซะๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ พอวันนี้มันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันเล็กน้อย ในมุมของผมเนี่ยผมไม่อยากให้มันเป็นการแบบ turn heel อะไรแบบนั้นนะนึกออกไหมเราอยากให้มันเป็นการที่แบบเออเพื่อนกันหึงหวงกัน แล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนั้นอ่ะมันน่าจะน่าสนใจมากกว่านะครับคืออิโอสกายก็ไปจับคู่กับเรียริบลี่แล้วก็เจอกับคาบุกิวอริเออร์ตอนท้ายเนี่ยพอสู้กันเสร็จอ่ะก็ยอมรับกันอะไรแบบนั้นมันก็จะมีอะไรที่น่าดูมากกว่านะครับคือเรารู้สึกว่าทุกคนแค่มีจุดยืนของความเป็นมนุษย์มากกว่านึกออกไหมไม่ใช่แค่ว่ามึงมีเพื่อนใหม่แล้วกูก็หักหลังมึงเลยอะไรแบบนั้น เรารู้สึกว่าแบบนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซ้ำซากจำเจไปหน่อย การที่ทุกคนมีจุดยืนแต่ว่าเป็น babyface ของแต่ละฝั่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ส่วนในด้านของเบลลี่ครับที่ promo ใหม่ออกมาว่าตัวเองเนี่ยเหงาเปล่าเปลี่ยว เดียวดายอยู่ลำพังไร้ซึ่งทางออก แต่ตอนสุดท้ายครับเป็นเสียงหัวเราะแบบจิตๆออกมา คือแบบว่าส่วนตัวนะทุกคน ผมรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้มันมีแต่ character เสียสติประสาทหลอนใน wwe วะ นึกออกไหมคือแบบเวซิกอเลสเตอร์แบ็กลูเซฟเนโอมิแม่งก็หัวเราะแบบบ้าๆบอๆนึกออกปะเราเลยรู้สึกว่า character แบบนี้ทำไมมันเยอะจังวะในช่วงนี้ อารมณ์แบบนึกอะไรไม่ออก มึงก็บ้าไปก่อนนะ เดี๋ยวจบๆไปพอคนบ้าเนี่ยก็เข้าใจได้ว่ามึงเป็นอะไรก็เป็นอ่ะนิกกี้คอสโมเดลนึกออกปะแต่ในมุมนึงอ่ะผมรู้สึกว่าเขาพยายามบิวเรื่องนี้มาพอสมควรแหละ นึกออกปะคือแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็แบบเบลลี่แม่งก็บ้าขึ้นมาเลย มันทำมานานตั้งแต่แบบเออเป็นเพื่อนกับไลล่าวาคิเลียเรสเซิลมาเนียไม่ได้ปล้ำด้วยกัน ทะเลาะกันไปมาแล้วอยู่ๆก็มาชิงแชมป์ด้วยกัน คือเราจะเห็นความเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของเบลลี่อยู่ตลอด แล้วก็หลังจาก SummerSlam นะครับที่เป็นตัวต้นเหตุให้ไลล่าวาคิเลียแพ้ก็โดนตัดเพื่อนอะไรแบบนั้น มันก็เหมือนกับแบบอ่ะมี trigger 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 มีประเด็นกันมาอยู่ตลอดก็เลยทำให้เบลลี่เนี่ยจิตใจแตกสลาย แล้วก็กลายเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ ก็แล้วแต่ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะน่าสนใจพอหรือเปล่านะเพราะว่าก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าช่วงหลังๆเนี่ยกระแสของเบลลี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีเนื้อเรื่องส่ง ครั้งนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องขึ้นมาแล้วนะครับเบลลี่อาจจะทำได้ดีก็เป็นไปได้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเบลลี่เนี่ยเป็นคนที่ตีบทแตกจริงๆ ในช่วงที่ไม่มีอะไรเธอก็จะน่าเบื่อไปเลยครับ แต่ในช่วงที่มีแบบมี character มีเรื่องราวให้เธอเดินตามเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าเธอทำได้สุดจริงๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในด้านของเซธ โรลลินครับที่ต้องป้องกันแชมป์แบบสี่เส้า เอาจริงๆผมมองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะนึกออกไหมมันจะนัวๆหน่อยก็เถอะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็นแค่แมตช์จับยัดแมตช์หนึ่งแค่นั้นน่ะนึกออกปะคือเอาสามคนนี้มากองรวมกันไว้เจอุโซ ซีเอ็มพัง แอล เอ Knight เพื่อให้ The Vision เนี่ยแม่งมีคู่ต่อสู้เฉยๆ เรื่องของการชิงแชมป์อ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องรองในครั้งนี้เลยนะครับ แต่ก็ดีฮะ ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะศัตรูกลุ่มเดียวกันนึกออกปะ แอล เอ Knight เจอุโซ ซี เอ็ม พังเนี่ยสามคนนี้มันก็ต้องมาแบบอ่ะร่วมมือกันจำใจร่วมมือกันถึงแม้แม่งจะต่อยปากกันเองก็เถอะ แล้วก็ไปสู้กับ The Vision ก็น่าจะมีอะไรให้ต่อยตีตบปากกันต่อไปอะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะลากกันไปในแมตช์ชิงแชมป์ด้วยนะครับ ใน Clash in Paris ผมรู้สึกว่าไอ้สองบอลเนี่ยยังไงแม่งก็ต้องโผล่มานึกออกปะเซธ โรลลินแม่งแม่งไม่ปล้ำคนเดียวหรอก เพราะว่าสี่เส้ามันไม่มีแพ้ฟาวนี่ใช่ไหมมันจะเอาใครเข้ามาก็ได้ ไม่แน่แม่งอาจจะจบหนังม้วนเดิมก็ได้นะ คือแบบเซธ โรลลินมึงก็เอาไอ้สองบอลนี้ออกมานะครับ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยโรมันเรนก็มาช่วยเจอูโซซีเอ็มพังอะไรแบบนั้น เพื่อจบเรื่องราวการขโมยรองเท้าของของบรอนสันรีดกูเหลือจะเชื่อ เนื้อเรื่องแม่งอะไรวะเนี่ยขโมยรองเท้าแล้วก็เอามาห้อยคอด้วย โอ้โหปวดกระบาล แต่ก็นั่นแหละฮะก็ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะสำหรับเนื้อเรื่องการขโมยรองเท้าของ The Vision ในครั้งนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ครับทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ